สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับผม มาพบกันตอนเย็นๆนะวันนี้จะพบกับคลิปที่มีชื่อว่าเลขแทนกันละ เลขแทนกันเลขแทนและเลขแทนกันนะเป็นสูตรเก่าโบราณของ ปู่อะไร ปู่เนานะ จับสามมุมใส่กันเลยเลขวิ่งอยู่สามแถว จับใส่กันเลยนะรับรองไม่มีพลาดเอาตามชมครับผม ก่อนจะชมก็ เราก็มาดู บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆนะข้าวงามเหลือเกินล้มแล้วล้มแล้วนะ ฝนตกหนักนะเมื่อคืนนี้ ก่อนจะรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ การคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 ครับผม เราหยิบบอกทีละใบละใบ ยังถามไถ่กันอยู่นะ โชคดีกันหวยอลเวงอลเวงกันนะ ไปซะสามตัวมาซะสามตัว72202ระวังนะแสนหมื่นพันนี่ข้อสังเกต แสนหมื่นพันนี่มา บนได้นะหน่วย10มาได้นะ272นี่ระวังไม่2ก็7จะต้องมางวดนี้นะฮะ เลขแทนกัน1กับ6 7กับ2 3กับ8 9กับ4 0กับ5แทนกันในการคำนวณให้มาแล้วนะคงจะ เข้าใจกันนะ เดี๋ยวจะให้อีกสักคลิปหนึ่งจากคลิปนี้นะเลขแทนกันทำยังไง สังเกตแสนหมื่นพันนะ3 2 0 8 1 2 3 2 0จะมา10หน่วย320มา0220 10หน่วยบนนะ งวดนี้72 7202อ้าว202มันมาแล้วเอา727นะ7มาถึง2ตัวนะไม่7ก็2มาบนแน่งวดนี้ ลองจับเล่น2 7 0 7 5 7 3 7มาหรือไม่นะ มาหรือไม่มาหรือไม่ เรามาดูตำราเลขแทนกันของสูตรปู่เนานะ ไปเร็วนะแค่3นาที3นาทีก็ไปซะเร็วนะฮะ เพราะว่าตัวเลขมันไม่ได้ เขียนให้ยุ่งยากนะ ไม่ต้องไปไล่บวกหลักโน้นหลักนี้บวกหลักโน้นหลักนี้หลายหลักให้มันยาก นะครับผมเอาป่าเขียวหายไปนี่หมายความว่าไถแล้วนะฝั่งทางนี้ นะติดนาข้าวจะลงอ้อยแล้วฮะ เราต้องมาตามชมกันต่อนะครับผม ให้หมดเวลาไปกับตรงนี้ดีกว่านะ เอาเวอร์ชันเดียวหรือสองเวอร์ชันเวอร์ชันเดียวนะ ที่จริงมันสองเวอร์ชันก็ได้เอาเวอร์ชันเดียวนะเราใช้หลักหน่วยนะครับผม ตั้งลงไปเลย2 3 4 5 6เราจะใช้เลขแทนกันนะสองเวอร์ชันนะ2 3 4 5 6เอามาทางนี้มาทางนี้ก็มีเวอร์ชันอีกตัวหนึ่งนะ ใช้เลขแทนกันนะ6แล้วก็ต่อ7เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้สีน้ำเงินมากันนี่แหละ7 8 9 0 1ต่อไปใช้เลขแทนกันนะสีแดงสีแดง เขียนใส่ตรงกลางนะมันจะมี3บรรทัดนะ2ก็แทนด้วย7 7 8 9 0 1ไล่มาเลยนะ7ก็แทนด้วย2นะตรงนี้2 3 4 5 6ต่อไป เนื่องจากว่าเลขหลักหน่วยเหมือนกันนะการทำจะเหมือนกันทุกประการนะ ฉะนั้นดูตรงนี้ก็เสร็จตรงนี้เหมือนกันนะ7 8 9 0 1เอาต่อไปบรรทัดที่3เอา7นี่2 2 2แทน7นะ เป็น2 3 4 5 6ขีดจวด จวด ขีดลงมามุมนี้จวด แล้วก็มุมนี้จวดนั่นนะฮะ เดี๋ยวจะพาจับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน7 2ตรงนี้ก็เป็นเลข7นะ7 8 9 0 1นะขีดลงมาจวด จวด เลขวิ่งอยู่ตรงไหนเลขวิ่งนะ เดี๋ยวจะมาร์กเลขวิ่งให้นะ จุดวิ่ง5 6กับ0 1นี่แหละนี่จุดนี้จะเป็นเลขวิ่งนะ5 6กับ0 1นี่วิ่งนะ นี่นะนี่นะทางนี้ก็0 1 5 6เหมือนกันกับ0 1เลขวิ่งมีกี่ตัวครับผม มี4ตัวเท่านั้นแหละ แต่เขียนให้พิสดารเฉยๆเวลาจับยังไง8 1 2 มาเป็น02จับมุมนี้นะ มาหามุมนี้นะจับเอาเลขวิ่งเนี่ยมาหามุมนี้ยิงมาหากันเลยนะ02 03 12 13นะ ถ้าอีกมุมหนึ่ง5 8นี่มุมนี้มาตรงนี้มุมนี้มาตรงนี้นะ เราก็จะได้ที่ สีนี้ดีกว่านะ57 58 67 68นี่นะมุมนี้มามุมนี้นะ ทางนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เราเอามุมนี้นะ เอามุมนี้เอามุมนี้นะยิงมามุมนี้ มุมนี้ยิงมามุมนี้นะ02 03 12 13 56ไว้78หรือ78ไว้56มุมนี้นะ78มา56ได้นะฮะ ก็57 58 67 68หรือ ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันนะก็จะจับตรงนี้ได้นะนี่23มาใส่78นี่ หรือไม่ก็01มาใส่56นี่ได้นะ ถ้าฝั่งเดียวกันจะทำให้ดูนะ05 06 15 16นะเลขออก เคยออก72นะมันออก05นี่นะ ออก82ออก78นี่78อยู่ตรงนี้นะ ไม่ครบกันนะแต่ครบข้ามแต่ครบข้ามช่องกัน อีกตัวหนึ่งที่ ลักษณะเดียวก็27 28และก็37 38นะชุดนี้กันนะ จะมาตัวไหนนะมันออก12เรามาออก02ก็นี่เห็นไหม ชนกันออกนะ วันนี้ก็ทำเหมือนกันนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับผม2แทนด้วย7 2 3 4 5 6เขียนต่อไปเลย7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1นี่ตัววิ่งนะ5 6นี่0 1นี่ตัววิ่งจะต้องมา1ตัวหรือ2ตัวนะ เข้าอยู่มุมนี้แหละนะ ถ้าจับมุมนี้มาใส่2 3ก็เข้า0 2 0 3นะ ถ้า5 6มา7 8นะ5 7 5 8 6 7 6 8ก็มีประมาณเท่านี้นะระวังเลข5 7 6 7นะครับงวดนี้ ตัวนี้เราจะมาแรง นอกจากนั้นก็03กับ13นะนี่เห็นไหมเห็นไหม5 7 6 7ประมาณเท่านี้นะถ้าตัวเด่นๆถ้าอีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้นะ ตีกลับอย่างนี้นะ ก็ให้ระวังที่31กับ21นะครับผม ดึงลงมารวมกับพวก31 21 31ก็มาแรงเหมือนกันนะ หมดเวลาแล้วครับผมรอผลนะ31 13 0 3 6 7 5 7 2ตัวนะครับผม หำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พักสายตากับทุ่งนาป่าข้าวนี่แหละตอนเย็นๆนะ